สวัสดีค่ะ เคยเจอสถานการณ์ที่แบบว่าต้องการเงินก้อนใหญ่ๆไหมคะ อาจจะเอาไปหมุนทำธุรกิจหรือซื้อบ้านหรืออะไรจำเป็นอื่นๆนะคะ แล้ววิธีหนึ่งที่คนมักจะนึกถึงเลยก็คือ การเอาทรัพย์สินอย่างบ้านหรือที่ดินเนี่ยไปเป็นหลักประกันเงินกู้ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะ กฎหมายเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆเลย วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเจาะลึกถึงเรื่องพื้นฐานมากๆ ของการจำนองกันค่ะ คือมันเป็นนกลไกทางกฎหมายที่สำคัญเกี่ยวกับการกู้ยืมการค้ำประกันที่เราอาจจะต้องเจอในชีวิตจริง ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยก็คือดูจากตัวกฎหมายหลักเลยนะคะ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เอ่อในลักษณะ สิบสอง หมวด หนึ่ง ค่ะ บทเบ็ดเสร็จทั่วไป โดยเฉพาะมาตรา เจ็ดศูนย์สอง ไปจนถึง เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง นี้แหละค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากทำความเข้าใจหลักการสำคัญสำคัญนะคะว่าจริง ๆ แล้วจำนองคืออะไร กฎเกณฑ์พื้นฐานที่ควบคุมเรื่องนี้ในบ้านเรามีอะไรบ้าง ตามที่ตัวกฎหมายเขาว่าไว้เลย จะได้เห็นภาพรวมชัดๆ กันค่ะ เอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าคำถามแรกสุดเลย การจำนองเนี่ยจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่คะ ฟังดูเหมือนเป็นสัญญาแบบพิเศษพิเศษที่มีลักษณะเฉพาะตัวมากๆเลย
ใช่ครับ มันเป็นสัญญาประเภทหนึ่งจริง ๆ นะครับ ตามมาตรา เจ็ดศูนย์สอง เนี่ย กฎหมายเขาให้นิยามไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย ว่าจำนองคือสัญญาที่บุคคลคนหนึ่ง ที่เราเรียกว่าผู้จำนองนะครับ เอาทรัพย์สินของตัวเองไปตราไว้นะครับ ไม่ใช่ส่งมอบนะ แค่ตราไว้ กับบุคคลอีกคนหนึ่งที่เราเรียกว่าผู้รับจำนอง ก็เพื่อเป็นหลักประกันว่าจะชำระหนี้คืนนั่นเองครับ จุดสำคัญที่ต่างจากการจำนำเลยคือ ทรัพย์สินนั้นไม่ได้ถูกส่งมอบไปให้ผู้รับจำนองนะครับ ผู้จำนองยังเก็บไว้ใช้ได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คำว่าตราไว้นี่น่าสนใจจัง มันหมายความว่ายังไงคะในทางปฏิบัติจริง ๆ คือผู้จำนองก็ยังอยู่บ้านหลังนั้นได้ ใช้ที่ดินได้ตามปกติ แค่เหมือนกับมีเอ่อเครื่องหมายทางกฎหมายติดเอาไว้ว่าเป็นหลักประกันแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับคำว่าตราไว้เนี่ย หัวใจสำคัญของมันก็คือ การเอาทรัพย์สินนั้นไปจดทะเบียนกับเจ้าหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนด เพื่อให้มันมีผลผูกพันตามกฎหมายนะครับ แล้วก็เพื่อให้คนอื่นๆเนี่ยสามารถตรวจสอบได้ว่าทรัพย์สินชิ้นนี้ติดจำนองอยู่นะ มันไม่ใช่แค่การส่งมอบตัวทรัพย์ไปเฉยๆ แต่เป็นการสร้างภาระผูกพันทางกฎหมายขึ้นมาบนตัวทรัพย์สินนั้นเลย ผู้จำนองก็ยังเป็นเจ้าของยังครอบครองใช้ประโยชน์จากทรัพย์สินได้ตามปกติเลยครับ ตราบใดที่ยังไม่ได้ผิดนัดชำระหนี้จนถึงขั้นต้องบังคับจำนองนะครับ
แล้วการที่ทรัพย์สินมันถูกตราไว้แบบนี้ มันให้สิทธิพิเศษอะไรกับทางผู้รับจำนองบ้างคะ ทำไมถึงต้องทำเป็นจำนอง ไม่ทำเป็นสัญญาแบบอื่น
อ่า นี่คือประเด็นสำคัญที่สุดเลยครับ ที่ทำให้การจำนองเป็นหลักประกันที่ ต้องบอกว่าแข็งแรงมาก มาตรา เจ็ดร้อยสอง วรรคสอง บอกไว้ชัดเจนเลยครับว่า ผู้รับจำนองเนี่ยมีบุริมสิทธิ์ หรือจะเรียกว่าสิทธิพิเศษก็ได้ ที่จะได้รับชำระหนี้จากทรัพย์สินที่จำนองนั้น ก่อนเจ้าหนี้สามัญทั่วไปเลย ไม่ว่าทรัพย์สินนั้นจะถูกโอนกรรมสิทธิ์ไปให้คนอื่นแล้วหรือไม่ก็ตามนะครับ สมมติว่าผู้จำนองเกิดขายบ้านที่ติดจำนองไปให้คนอื่นแล้ว ผู้รับจำนองก็ยังตามไปบังคับชำระหนี้เอากับบ้านหลังนั้นได้ จากเจ้าของคนใหม่เลยนะครับ นี่แหละครับคือความหมายของการมีสิทธิ์เหนือตัวทรัพย์โดยตรง
โห ฟังดูแล้วเป็นสิทธิที่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะคะ เพื่อให้การค้ำประกันมันมั่นคงจริง ๆ ทีนี้คำถามต่อมาคือ แล้วทรัพย์สินประเภทไหนบ้างล่ะคะ ที่เราสามารถนำมาตราไว้หรือจำนองตามกฎหมายนี้ได้ ถ้าสมมติมีรถยนต์หรูๆหรือนาฬิกาสะสมแพงๆอย่างนี้จะเอามาจำนองแบบนี้ได้ไหมคะ
ครับ กฎหมายในมาตรา เจ็ดศูนย์สาม เนี่ยค่อนข้างระบุประเภททรัพย์สินไว้ชัดเจนพอสมควรนะครับ หลักๆเลยอย่างแรกคือ อสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดเลยครับ เช่น ที่ดิน อาคาร บ้าน คอนโดมิเนียม พวกนี้เอามาจำนองได้หมด เพราะมันเป็นทรัพย์ที่เคลื่อนที่ไม่ได้ แล้วก็มีทะเบียน มีเอกสารสิทธิชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ส่วนสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์สินที่เคลื่อนที่ได้ อันนี้กฎหมายจะจำกัดวงลงมาเยอะหน่อยครับ จะจำนองได้เฉพาะประเภทที่กฎหมายบัญญัติไว้ว่าต้องจดทะเบียน หรือมีกฎหมายเฉพาะที่อนุญาตให้จดทะเบียนเพื่อการจำนองได้ ตัวอย่างที่มาตรา เจ็ดศูนย์สาม เขายกมาตรงๆเลยก็คือ หนึ่ง เรือที่มีระวางตั้งแต่ ห้า ตันขึ้นไป อันนี้คือเรือใหญ่ๆหน่อยนะครับ สอง ก็คือแพที่ใช้เป็นที่อยู่อาศัย หรือไว้เก็บของ อันนี้ไม่ใช่แพล่องแก่งเล่นๆนะครับ สาม สัตว์พาหนะตามนิยามเดิมๆในกฎหมายเลย เช่น ช้าง ม้า วัว ควาย ที่ใช้เป็นแรงงานหรือเดินทางสมัยก่อน แล้วก็ สี่ คือสังหาริมทรัพย์อื่น ๆ ที่มีกฎหมายเฉพาะกำหนดให้จดทะเบียนจำนองได้ เช่น พวกเครื่องจักรขนาดใหญ่บางประเภท ตามพรบจดทะเบียนเครื่องจักรอะไรแบบนั้นนะครับ
โอ้ชัดเจนเลยค่ะ แสดงว่ารถยนต์ทั่วไปหรือของสะสมที่เราพูดถึงตอนแรกเนี่ย โดยหลักแล้วก็เอามาจำนองตามความหมายนี้ไม่ได้สินะคะ คงต้องไปใช้วิธีอื่นแทนอย่างจำนำที่ต้องส่งมอบของไปเลย แต่เรื่องเรือกับสัตว์พาหนะนี่ แหมดูคลาสสิกจังเลยนะคะ มันสะท้อนให้เห็นบริบทเก่าๆของกฎหมายไทยเหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ มันก็สะท้อนให้เห็นว่ากฎหมายถูกร่างขึ้นมาในยุคสมัยที่ทรัพย์สินพวกนี้เนี่ยมีความสำคัญทางเศรษฐกิจสูงมาก แล้วก็มีระบบทะเบียนที่รองรับในระดับหนึ่งทำให้สามารถตราหรือจดทะเบียนได้ คล้ายๆ กับอสังหาริมทรัพย์ การจำกัดประเภททรัพย์สินไว้แบบนี้ ก็อาจจะเพื่อความชัดเจน แล้วก็ป้องกันปัญหาในการบังคับคดีด้วยครับ
อืม เข้าใจถึงเหตุผลเบื้องหลังแล้วค่ะ ทีนี้พอรู้ประเภททรัพย์สินแล้วคำถามต่อมาคือ ใครล่ะคะที่มีสิทธิ์เอาทรัพย์สินเหล่านี้มาจำนองได้จำเป็นไหมคะว่าต้องเป็นเจ้าของทรัพย์สินเท่านั้น หรือว่าต้องเป็นหนี้ของตัวเองเท่านั้นถึงจะจำนองได้
ครับ หลักการพื้นฐานเลยตามมาตรา เจ็ดศูนย์ห้า คือคนที่จะเอาทรัพย์สินมาจำนองได้เนี่ยก็ต้องเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินนั้นๆนะครับณขณะที่ทำสัญญาจำนองเลย ถ้าไม่ใช่เจ้าของก็เอาไปจำนองไม่ได้ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาครับ แล้วก็ถ้ากรรมสิทธิ์นั้นมันมีเงื่อนไขอะไรติดมาด้วย เช่น ซื้อที่ดินมาโดยมีข้อกำหนดว่าห้ามโอนภายใน สิบ ปีอะไรแบบนี้ การจำนองที่ดินแปลงนั้นก็จะตกอยู่ภายใต้เงื่อนไขนั้นด้วยนะครับ ตามที่มาตรา เจ็ดศูนย์หก บอกไว้ คือสิทธิต่างๆ มันผูกพันกันไป
แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือ เห็นมีมาตรา เจ็ดศูนย์เก้า ที่บอกว่า คนคนหนึ่งสามารถเอาทรัพย์สินของตัวเอง ไปจำนองเพื่อค้ำประกันหนี้ที่คนอื่นเป็นคนก่อขึ้นได้ด้วย อันนี้เอ่อน่าจะเจอบ่อยในชีวิตจริงเลยใช่ไหมคะ
เจอบ่อยมากครับ กรณีนี้กฎหมายเขาเปิดช่องไว้ให้เพื่อช่วยเหลือกันได้นะครับ ตัวอย่างคลาสสิกเลยก็คือ พ่อแม่อาจจะสงสารลูก อยากให้ลูกเริ่มธุรกิจ แต่ลูกไม่มีหลักทรัพย์อะไรเลย พ่อแม่ก็เลยเอาบ้านหรือที่ดินของตัวเองเนี่ยไปเข้าธนาคารเพื่อจำนองเป็นประกันเงินกู้ให้ลูก แบบนี้ผู้จำนองคือพ่อแม่นะครับ แต่ว่าลูกหนี้ตัวจริงคือลูก ซึ่งกฎหมายอนุญาตให้ทำได้เลย ผู้จำนองในกรณีนี้ก็จะมีสถานะคล้ายๆ กับผู้ค้ำประกันนั่นแหละครับ แต่ว่าใช้ทรัพย์สินของตัวเองค้ำประกันแทน
อ๋อ แบบนี้นี่เอง ทำให้ระบบการกู้ยืมมันดูมีความยืดหยุ่นมากขึ้นเยอะเลยนะคะ พอเราตกลงกันได้แล้วว่าจะจำนองทรัพย์สินอะไร ใครเป็นผู้จำนอง ใครเป็นผู้รับจำนอง ขั้นตอนต่อไปที่สำคัญมากๆ ก็น่าจะเป็นตัวสัญญาจำนองเองใช่ไหมคะ มันต้องมีรายละเอียดอะไรที่จำเป็นต้องระบุไว้บ้างคะในสัญญา
ครับ กฎหมายกำหนดองค์ประกอบสำคัญสำคัญไว้หลายอย่างเลย เพื่อความชัดเจนแล้วก็ป้องกันข้อพิพาทในอนาคตนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยมาตรา เจ็ดร้อยสี่ บอกว่าต้องระบุทรัพย์สินที่จะจำนองให้ชัดเจน คือต้องชัดเจนเพียงพอที่จะระบุตัวทรัพย์นั้นได้เลย เช่น บ้านเลขที่เท่าไหร่โฉนดเลขที่อะไร อยู่ที่ไหน ขนาดเนื้อที่เท่าไหร่ ต้องเคลียร์พอที่ใครๆก็รู้ว่าเป็นทรัพย์ชิ้นไหนนะครับ จะได้ไม่มีปัญหา อย่างที่ สอง ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือมาตรา เจ็ดร้อยแปด ที่กำหนดว่าต้องระบุจำนวนเงินที่จำนองเป็นประกันไว้ด้วย โดยต้องระบุเป็นเงินสกุลไทยนะครับ แล้วก็ต้องเป็นจำนวนที่แน่นอน หรือระบุเป็นจำนวนเงินขั้นสูงสุด หรือที่เราเรียกกันว่าวงเงินนะครับ ว่าตกลงกันว่าจะให้ทรัพย์สินชิ้นนี้ค้ำประกันหนี้ไว้เท่าไหร่ เพื่อให้รู้ขอบเขตความรับผิดชอบที่หลักประกันนี้ครอบคลุม ไม่ใช่ว่าจำนองแล้วจะคลุมหนี้ทั้งหมด ไม่ว่าจะมีเท่าไหร่ก็ได้ ต้องมีเพดานที่ชัดเจนครับ
ฟังดูแล้วต้องระบุรายละเอียดสำคัญสำคัญให้ครบถ้วนเลยนะคะ แล้วเรื่องรูปแบบล่ะคะ แค่เราตกลงกันด้วยวาจา หรือทำสัญญากระดาษเซ็นกันเองสองฝ่ายที่บ้าน อย่างนี้จะถือว่าเป็นการจำนองที่สมบูรณ์ตามกฎหมายหรือยังคะ
ไม่พอเด็ดขาดเลยครับ อันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆมากๆเลยนะครับ กฎหมายในมาตรา เจ็ดหนึ่งสี่ นี้บังคับไว้เคร่งครัดมากๆครับว่า สัญญาจำนองนั้นต้องทำเป็นหนังสือ ก็คือต้องมีลายลักษณ์อักษร มีการลงชื่ออะไรให้เรียบร้อย และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ต้องนำไปจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจตามกฎหมายด้วย เช่น ถ้าเป็นที่ดินหรือบ้านก็ต้องไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดิน ถ้าเป็นเรือก็ไปที่กรมเจ้าท่า หรือหน่วยงานอื่นที่รับผิดชอบทรัพย์สินประเภทนั้นๆ ครับ
แล้วถ้าถ้าสมมติว่าไม่ทำตามนี้ล่ะคะ เช่นทำสัญญาเป็นหนังสือกันเองดิบดีเลย แต่ไม่ได้ไปจดทะเบียนที่สำนักงานที่ดิน ผลจะเป็นยังไงคะ
ผลก็คือ สัญญาฉบับนั้นจะไม่มีผลเป็นการจำนองตามกฎหมายเลยครับ ถือว่าการจำนองนั้นไม่เกิดขึ้น สิทธิพิเศษต่างๆ ของผู้รับจำนองอย่างเช่น บุริมสิทธิ์ที่จะได้เงินก่อนเจ้าหนี้อื่น ก็จะไม่มีเลย อาจจะมีผลเป็นแค่สัญญาธรรมดาธรรมดาระหว่างคู่สัญญาเท่านั้นเองนะครับ แต่ไม่มีผลไปผูกพันตัวทรัพย์สินหรือไปยืนยันกับบุคคลภายนอกได้ ในฐานะการจำนองเลย เพราะฉะนั้นการทำเป็นหนังสือ และจดทะเบียนเนี่ยจึงเป็นหัวใจสำคัญมาก ๆ ที่ทำให้การจำนองมันมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายครับ
ชัดเจนมากเลยค่ะว่าต้องทำให้เป็นทางการสุดๆ ไปเลย เพื่อให้ทุกคนที่เกี่ยวข้องรับรู้และมีผลผูกพันกันจริง ๆ ทีนี้ในเมื่อการจำนองมันมีผลผูกพันที่เข้มแข็งขนาดนี้แล้วเนี่ย กฎหมายมีข้อควรระวังหรือข้อจำกัดอะไรที่กำหนดไว้เพื่อคุ้มครองฝ่ายผู้จำนองบ้างไหมคะ เผื่อว่าบางทีผู้จำนองอาจจะอยู่ในสถานะที่เสียเปรียบกว่าอะไรแบบนี้
มีครับ และเป็นบทบัญญัติที่สำคัญมากในการสร้างความเป็นธรรมเลยนะครับ มาตรา เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เนี่ยถือเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลย มาตรานี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะครับ ไม่ให้คู่สัญญาตกลงกัน ล่วงหน้าก่อนที่หนี้จะถึงกำหนดชำระนะครับ ว่าถ้าหากผู้จำนองหรือลูกหนี้เนี่ยผิดนัดชำระหนี้เมื่อไหร่ ให้ทรัพย์สินที่จำนองนั้นตกเป็นของผู้รับจำนองไปเลยทันที หรือว่าให้ผู้รับจำนองจัดการทรัพย์สินนั้นด้วยวิธีอื่นใด ที่นอกเหนือไปจากการบังคับจำนองตามขั้นตอนปกติของกฎหมาย เช่น การฟ้องศาล ยึดทรัพย์ ขายทอดตลาดตามกระบวนการนะครับ
หมายความว่าต่อให้ในสัญญาเขียนไว้ชัดๆ เลยว่า ถ้าผิดนัดเมื่อไหร่บ้านหลังนี้ตกเป็นของธนาคารทันที ข้อตกลงส่วนนั้นก็ใช้บังคับไม่ได้เลยเหรอคะ
ถูกต้องครับ ข้อตกลงลักษณะนั้น กฎหมายถือว่าไม่สมบูรณ์ หรือเป็นโมฆะไปเลยครับ เหตุผลหลักๆ ก็เพื่อคุ้มครองผู้จำนอง ซึ่งในขณะทำสัญญาเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นต้องใช้เงินมากๆ จนอาจจะยอมตกลงในเงื่อนไขที่ไม่เป็นธรรมได้ กฎหมายก็เลยเข้ามาแทรกแซงตรงนี้ เพื่อป้องกันไม่ให้ผู้จำนองต้องเสียทรัพย์สินไปง่าย ๆ โดยที่ยังไม่ได้ผ่านกระบวนการบังคับคดีที่มันยุติธรรมนะครับ ซึ่งปกติแล้วการขายทอดตลาดก็อาจจะได้ราคาที่สูงกว่ายอดหนี้ แล้วเงินส่วนเกินก็ต้องคืนให้ผู้จำนองด้วย นอกจากนั้นนะครับยังมีการเชื่อมโยงไปถึงกฎหมายค้ำประกันด้วย ในมาตรา เจ็ดศูนย์เจ็ด ที่เขาให้นำมาตรา หกแปดหนึ่ง เรื่องสิทธิของผู้ค้ำประกัน ในการยกข้อต่อสู้ของลูกหนี้มาใช้โดยอนุโลมนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะตีความได้ว่า ผู้จำนองโดยเฉพาะอย่างยิ่ง คนที่จำนองทรัพย์สินประกันหนี้ให้คนอื่น ตามมาตรา เจ็ดศูนย์เก้า ที่เราคุยกันไปตะกี้นี้ อาจจะมีสิทธิยกเอาเหตุผลที่ลูกหนี้ตัวจริงสามารถใช้ต่อสู้กับเจ้าหนี้ หรือผู้รับจำนองเนี่ยมาใช้เพื่อปกป้องทรัพย์สินของตัวเองได้ในระดับหนึ่งด้วย ซึ่งก็เป็นการเพิ่มกรอบป้องกันให้ผู้จำนองอีกชั้นหนึ่งเหมือนกันครับ
อืม การคุ้มครองผู้จำนองนี่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ แสดงว่ากฎหมายพยายามสร้างสมดุลระหว่างสิทธิเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะคะ แล้วมีข้อจำกัดอื่น ๆ อีกไหมคะ อย่างเช่นสมมติว่าดิฉันเราบ้านไปจำนองไว้กับธนาคารกแล้ว ต่อมาต้องการเงินเพิ่มอีก จะเอาบ้านหลังเดิมเนี่ยไปจำนองซ้ำกับธนาคารขอได้อีกหรือเปล่าคะ
คำตอบคือโดยหลักการแล้วได้ครับ ถ้าในสัญญาจำนองฉบับแรกที่ทำกับธนาคารกไม่ได้มีข้อห้ามระบุไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ มาตรา เจ็ดหนึ่งสอง อนุญาตให้ทรัพย์สินที่ติดจำนองอยู่แล้วเนี่ยสามารถนำไปจดทะเบียนจำนองซ้ำให้แก่เจ้าหนี้รายอื่นได้อีก เช่นธนาคารขอที่ว่ามาตะกี้นี้ ในขณะที่สัญญาจำนองฉบับแรกก็ยังคงมีผลอยู่ อันนี้เราเรียกว่าการจำนองซ้อนครับ
แล้วถ้าเกิดมีการจำนองซ้อนแบบนี้ขึ้นมา มันจะมีปัญหาอะไรตามมาไหมคะ
ปัญหาหลักๆ เลยก็จะเกิดขึ้นตอนที่ผู้จำนองเกิดผิดนัดชำระหนี้จนต้องมีการบังคับจำนองขายทอดตลาดทรัพย์สินนั้นนะครับ เพราะมันจะมีเจ้าหนี้ผู้รับจำนองหลายรายเลยที่ต่างก็มีสิทธิเหนือทรัพย์ชิ้นเดียวกัน ซึ่งกฎหมายก็จะมีหลักเกณฑ์ในการจัดลำดับอีกทีครับว่าใครควรจะได้รับชำระหนี้ก่อนหลัง โดยทั่วไปก็มักจะพิจารณาตามลำดับการจดทะเบียน ใครจดก่อนก็มักจะมีสิทธิได้รับชำระหนี้ก่อน แต่รายละเอียดตรงนี้ก็ค่อนข้างซับซ้อนเหมือนกันครับ ต้องไปดูในเรื่องลำดับสิทธิอีกที
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ว่าทำได้ แต่ก็อาจจะมีประเด็นเรื่องลำดับสิทธิตามมาทีหลังได้ แล้วเรื่องการชำระหนี้คืน เพื่อปลดภาระจำนองล่ะคะ สมมุติว่าหนี้ที่ค้ำประกันอยู่มันเป็นเงินก้อนใหญ่ เราสามารถทยอยผ่อนชำระเพื่อไถ่ถอนจำนองได้ไหม หรือว่าต้องรอให้มีเงินก้อนครบตามจำนวนเต็มเท่านั้นคะถึงจะไถ่ถอนได้
มาตรา เจ็ดหนึ่งสาม ให้คำตอบเรื่องนี้ไว้ชัดเจนครับว่า ถ้าในสัญญาจำนองไม่ได้ตกลงกันไว้เป็นอย่างอื่นนะครับ ผู้จำนองมีสิทธิ์ที่จะชำระหนี้คืนเป็นงวดงวดๆเพื่อไถ่ถอนจำนองได้ ไม่จำเป็นต้องชำระคืนทั้งหมดในคราวเดียวเลย เว้นเสียแต่ว่าในสัญญาจะระบุเงื่อนไขไว้ชัดเจนว่าต้องชำระเต็มจำนวนเท่านั้น ซึ่งอันนี้ก็เป็นการให้ความยืดหยุ่นกับผู้จำนองในการจัดการภาระหนี้ของเขานะครับ แล้วก็มีอีกมาตราหนึ่งที่สำคัญมากที่ตอกย้ำเรื่องการคุ้มครองและข้อจำกัด คือมาตรา เจ็ดหนึ่งสี่ ซึ่งเป็นมาตราที่ค่อนข้างใหม่นะครับ เพิ่งเพิ่มเข้ามาไม่นานนี้เอง มาตรานี้ระบุชัดเจนเลยครับว่า ข้อตกลงใด ๆ เกี่ยวกับการจำนองที่มันแตกต่างไปจากบทบัญญัติในมาตรา เจ็ดสองแปด เจ็ดสองเก้า และ เจ็ดสามห้า เนี่ย ให้ถือว่าเป็นโมฆะคือใช้บังคับไม่ได้เลย ซึ่งมาตราทั้ง สาม นั้นเกี่ยวข้องกับกระบวนการบังคับจำนองโดยตรงเลยครับ เช่นเรื่องการส่งหนังสือบอกกล่าวบังคับจำนอง เงื่อนไขในการฟ้องคดี หรือวิธีการขายทอดตลาด การที่กฎหมายบัญญัติว่าข้อตกลงที่แตกต่างไปจากนี้เป็นโมฆะก็เพื่อยืนยันว่ากระบวนการบังคับจำนองเนี่ยต้องเป็นไปตามที่กฎหมายกำหนดเท่านั้น ไม่สามารถไปตกลงกันให้มันง่ายขึ้น หรือรวบรัดเพื่อเอาเปรียบผู้จำนองได้ อันนี้ถือเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยของประชาชนเลยครับ
ขอบคุณมากค่ะที่ชี้ให้เห็นข้อจำกัดแล้วก็บทคุ้มครองเหล่านี้ทำให้เห็นภาพเลยว่ากฎหมายพยายามสร้างกรอบที่รัดกุมแล้วก็เป็นธรรมมากๆเอ่อขอย้อนกลับไปที่เรื่องทรัพย์สินนิดนึงค่ะ สมมุติว่าคนคนหนึ่งมีทรัพย์สินหลายชิ้นเลย เช่น มีทั้งบ้าน มีทั้งที่ดินเปล่า จะสามารถเอาทรัพย์สินหลาย ๆ ชิ้นนี้มารวมกันเพื่อจำนองเป็นประกันหนี้ก้อนเดียวเลยได้ไหมคะ
ทำได้แน่นอนครับ มาตรา เจ็ดหนึ่งศูนย์ เปิดทางให้ทำแบบนั้นได้เลยครับ ทรัพย์สินหลายสิ่ง ไม่ว่าจะเป็นของเจ้าของคนเดียวกัน หรือแม้แต่จะเป็นของเจ้าของหลายคนก็ตาม ถ้าทุกคนยินยอมพร้อมใจกันแล้วครับ ก็สามารถนำมาจดทะเบียนจำนองรวมกันเพื่อเป็นประกันหนี้เพียงรายเดียวได้ครับ
แล้วการจำนองทรัพย์หลายชิ้นแบบนี้ มันมีประโยชน์หรือว่ามีความยืดหยุ่นเพิ่มเติมยังไงบ้างคะ
มาตรา เจ็ดหนึ่งศูนย์ ยังให้ความยืดหยุ่นเพิ่มเติมในการตกลงรายละเอียดปลีกย่อยได้อีกด้วยนะครับ เช่น คู่สัญญาอาจจะตกลงกันกำหนดลำดับในการบังคับจำนองก็ได้ครับ อย่างเช่น ตกลงกันว่าถ้าเกิดผิดนัดขึ้นมา ให้ผู้รับจำนองไปบังคับเอากับที่ดินเปล่าก่อนนะ ถ้าได้เงินไม่พอ ค่อยมาบังคับเอากับบ้าน แบบนี้ก็ตกลงกันได้ครับ หรืออาจจะตกลงแบ่งส่วนความรับผิดชอบของทรัพย์สินแต่ละชิ้นไปเลยก็ได้ครับ เช่น ตกลงว่าให้ที่ดินแปลงนี้เป็นประกันหนี้เฉพาะส่วนที่เป็นเงินต้น สอง ล้านบาท ส่วนบ้านให้เป็นประกันเฉพาะส่วนที่เป็นดอกเบี้ยและค่าใช้จ่ายอื่น ๆ อะไรแบบนี้ก็สามารถทำได้ ซึ่งมันก็ช่วยให้การวางแผนเรื่องหลักประกัน มันสอดคล้องกับมูลค่าทรัพย์สิน และความต้องการของคู่สัญญาได้ดียิ่งขึ้นครับ
โห ฟังดูแล้วการจำนองเนี่ยมีรายละเอียด มีกลไก แล้วก็ความยืดหยุ่นที่กฎหมายออกแบบมารองรับเยอะมากเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐานมากๆ ไปจนถึงข้อกำหนดปลีกย่อยเลย สรุปแล้วทั้งหมดที่เราคุยกันมาอย่างละเอียดวันนี้เนี่ยค่ะ มันให้ภาพรวมหรือข้อคิดสำคัญอะไรกับเราบ้างคะ จากที่เราไล่ดูกันมาตั้งแต่ความหมายประเภททรัพย์สิน ใครจำนองได้ รูปแบบสัญญาไปจนถึงข้อจำกัดต่างๆ
ครับ ถ้าจะสรุปหัวใจสำคัญสำคัญ จากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา เจ็ดศูนย์สอง ถึง เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง ที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้นะครับ ก็คือ การจำนองเนี่ยเป็นสัญญาประกันหนี้ที่ต้องบอกว่าทรงพลังมาก เพราะผู้รับจำนองได้สิทธิพิเศษ หรือบุริมสิทธิ์เหนือตัวทรัพย์ไปเลย แต่ก็ต้องทำตามแบบที่กฎหมายกำหนดเป๊ะๆนะครับ คือต้องทำเป็นหนังสือและต้องจดทะเบียน ถ้าไม่ทำตามนี้ก็ไม่มีผลทางกฎหมายเลย ผู้จำนองเองก็ยังได้ครอบครองทรัพย์อยู่ แต่ทรัพย์นั้นก็ถูกตราไว้เป็นประกัน มีข้อจำกัดเรื่องประเภททรัพย์สินที่จำนองได้นะครับ คือต้องเป็นอสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์บางประเภทที่กฎหมายให้จดทะเบียนได้เท่านั้น และที่สำคัญมากๆเลยคือ กฎหมายได้วางกลไกคุ้มครองผู้จำนองไว้หลายชั้นเหมือนกัน เช่นการห้ามข้อตกลงที่ว่า ถ้าผิดนัดแล้วให้ทรัพย์หลุดเป็นผู้รับจำนองไปเลยอัตโนมัติ อันนี้คือมาตรา เจ็ดหนึ่งหนึ่ง และการห้ามตกลงยกเว้นกฎเกณฑ์สำคัญสำคัญในการบังคับจำนอง อันนี้คือมาตรา เจ็ดหนึ่งสี่หนึ่ง นอกจากนี้ความสามารถในการจำนองทรัพย์ เพื่อประกันหนี้ให้คนอื่นได้ตามมาตรา เจ็ด เก้า และการจำนองทรัพย์หลาย ๆ ชิ้นรวมกัน ตามมาตรา เจ็ดร้อยสิบ ก็สะท้อนให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของระบบกฎหมายจำนองในบ้านเราได้ดีครับ
ฟังดูแล้วเห็นภาพชัดเจนมากเลยค่ะว่า การจำนองนี้ไม่ใช่แค่เรื่องของการไปเซ็นเอกสารกู้เงินธรรมดาธรรมดา แต่มันเป็นกระบวนการทางกฎหมายที่มีแบบแผน มีขั้นตอนที่ต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด มีทั้งข้อกำหนดเพื่อความชัดเจน แล้วก็มีบทคุ้มครองเพื่อเป็นความเป็นธรรมให้กับทุกๆฝ่ายที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะ
ใช่ครับ กฎหมายพยายามสร้างสมดุลในเรื่องนี้อยู่พอสมควรเลย และจากประเด็นที่เราคุยค้างกันไว้ก่อนหน้านี้นิดนึง ในมาตรา เจ็ดร้อยสิบสอง ที่ว่ากฎหมายอนุญาตให้มีการจำนองซ้อนได้ คือทรัพย์ชิ้นเดียวสามารถนำไปเป็นประกันหนี้ให้เจ้าหนี้ได้หลายราย ตรงนี้มันก็เกิดเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็ชวนให้คิดต่อยอดไปได้อีกนะครับ ซึ่งคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ในมาตราที่เราดูกันวันนี้โดยตรง นั่นก็คือ หากเกิดกรณีที่ผู้จำนองผิดนัดชำระหนี้ขึ้นมาจริง ๆ จนต้องมีการบังคับจำนองเอาทรัพย์สินที่จำนองซ้อนกันไว้นั้นออกมาขายทอดตลาด กฎหมายจะมีหลักเกณฑ์ในการจัดลำดับสิทธิของผู้รับจำนองแต่ละรายอย่างไร ใครจะได้เงินก่อน ใครจะได้ที่หลัง การจัดลำดับนั้นพิจารณาจากอะไรเป็นสำคัญ ลำดับการจดทะเบียน หรือว่ามีปัจจัยอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอีก นี่เป็นประเด็นที่ซับซ้อนและสำคัญมากในทางปฏิบัติเลยนะครับ ซึ่งก็น่าจะนำไปสู่การศึกษาค้นคว้าในรายละเอียดของกฎหมายเกี่ยวกับการบังคับคดีต่อไปได้ครับ